ภูผากลางไพร บทที่3เมื่อแสงยามเช้าส่องผ่านยอดไม้ลงถึงพื้นดิน เหล่านักชีววิทยาต่างพากันออกเดินทางต่อ โดยมีตาโสผู้เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้คอยนำ โดยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนอื่นๆทำหน้าที่คุ้มกัน ดูแลเหล่านักชีววิทยา พร้อมกับลูกหาบอีก4 คน ขณะกำลังเดินอยู่ท่ามกลางพงไพร จู่ๆตาโสและทุกคนได้ยินเสียงเลื่อยยนต์ ดังออกมาจากป่าด้านทางโน้น ตาโสจึงสั่งให้ทุกคนหยุดเดิน เสียงเลื่อยยนต์นี่คะ ใช่ครับคุณน้ำใส คงจะเป็นพวกลักลอบตัดไม้แน่ๆ ทางที่ดีต่อจากนี้ ผมว่าพวกเราค่อยๆเดิน อย่าให้พวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูพวกมัน ว่าอยู่ทิศทางไหน จะได้อ้อมไปถูก รอผมอยู่ตรงนี้กันเงียบๆนะครับ ไอ้น้อย ข้าฝากดูแลเหล่าชีววิทยาด้วยนะเดี๋ยวมา ครับตา ตาโสเบี่ยงตัวเดินไปหาพวกลักลอบตัดไม้ หวังจะดูว่ามันอยู่ทิศทางใด โดยมีเพียงลูกซองไอ้เดี่ยวหักลำ และมีดยาวเอาไว้ป้องกันตัวแค่นั้น ความคุ้นชินเส้นทางของตาโสทำให้แกมาถึงยังพวกลักลอบตัดไม้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงแล้ว ตาโสค่อยๆย่องเบาเข้าไปใกล้ๆ ในขณะนี้หัวใจกำลังเต้นแรง บวกกับความกลัวที่เข้ามา ภาพเบื้องหน้าของตาโสปรากฏเป็นภาพของกลุ่มชายฉกรรจ์ ทั้งที่ยังหนุ่มและแก่กำลังขนส่งพร้อมกับคัดแยกประเภทไม้ ลำเลียงท่อนซุงเหล่านี้ทิ้งลงเนินเขาที่มีความลาดชันเพื่ออาศัยความชันของเขา ลำเลียงไม้เหล่านี้โดยมีแม่น้ำคอยรับท่อนซุงเหล่านี้ ลอยไปยังจุดหมายที่พวกมันต้องการ ก่อนที่ตาโสจะเหลือบไปเห็นกลุ่มติดอาวุธ กำลังถือปืนเดินลาดตระเวนอยู่รอบๆคอยทำหน้าที่คุ้มกัน พวกลักลอบตัดไม้ และสอดสายสายตามองหาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปด้วย ในขณะที่ตาโสกำลังแอบดูอยู่นั้น แกจึงหยิบกล้องขึ้นมา ถ่ายพวกลักลอบตัดไม้ และถ่ายติดนายพิเชษ ผู้เป็นคู่มั่นของมินตัน กำลังยืนคุมงานตัดไม้อยู่เบื้องหน้า โดยพวกมันไม่รู้เลยว่า ถูกชายแก่ผู้เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสคนนี้ แอบถ่ายคลิปอยู่ไม่ห่าง จากพวกมันเท่าไหร่นัก ในขณะที่ตาโสกำลังถ่ายอยู่นั้น แกเกิดคับแค้นใจที่เห็นต้นไม้ธรรมชาติที่แกรัก กำลังถูกคนชั่วตัดทำลายต่อหน้าจึงคิดภายในใจว่า ถ้าหากเป็นการตรวจป่า และมีกำลังเสริมมากับแกด้วย ชายแก่อย่างแกไม่มีทางยอม อาจต้องยิงปะทะให้เสียเลือดเสียเนื้อกันไปข้างหนึ่ง แต่ทว่าคราวนี้เป็นการนำทางนักสำรวจทางชีววิทยาเข้ามาทำภารกิจตามที่เขาจ้างวาน ไม่ใช่งานปราบปรามตาโสจึงจำใจทนมองธรรมชาติที่ตนรักพังต่อหน้าต่อตา พี่น้อยหนูว่าไปดูตาโสกันดีไหม ไม่ได้หรอกครับคุณน้ำใสตาโสสั่งไว้ว่าต้องอยู่รอแกที่นี่เท่านั้นครับ ไม่เป็นห่วงตาโสหรือคะหากโดนพวกมันจับได้ขึ้นมาจะแย่เอานะ ห่วงก็ห่วงครับ แต่ถ้าไปแล้วเป็นตัวถ่วงแกขัดคำสั่งตาโสแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ ทางด้านน้ำใส ที่อยากจะเห็นพวกลักลอบตัดไม้ จึงวิ่งไปยังทางที่ตาโสไป ในขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เผลอ ทำให้ไอ้น้อยผู้เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ต้องวิ่งตามน้ำใสหมายจะบอกให้หยุด จนกระทั่งน้ำใสวิ่งมาเห็นตาโสกำลังซุ่มอยู่จึงค่อยๆย่องเบาไปหาตาโส เมื่อแกจับปืนหันมาเห็นน้ำใส แล้วคนอื่นๆตามไล่หลังมาอย่างติดๆเมื่อตาโสเห็นอย่างนั้น ถึงกับหันไปจ้องเขม็งใส่ไอ้น้อย ผู้เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ก่อนจะพูดขึ้นว่า ถ้าไม่ติดว่าด้านหน้ามีศัตรูนะข้าลูกด่าเองแล้วไอ้น้อย กล้าขัดคำสั่งข้าพาพวกเขามาเสี่ยงอันตรายทำไมวะ หนูวิ่งมาดูเองค่ะแค่เป็นห่วงลุงก็เลยมาดูไม่ใช่ความผิดของพี่น้อยหรอก คุณน้ำใสรู้ไหม ว่าอันตรายแค่ไหน ดีที่พวกมันไม่เห็นตอนคุณวิ่งมา ขอโทษค่ะลุง ผมว่าเราถอยกันเถอะครับผมได้หลักฐานมากพอแล้ว แต่ขณะที่ทุกคนกำลังถอยนั้น ชายฉกรรจ์ติดอาวุธหันมาเห็น ในจังหวะที่น้ำใสกำลังจะวิ่ง พวกมันจึงจับปืนประทับบ่า พร้อมกับสาดกระสุนเข้าใส่กลุ่มของนักชีววิทยาราวกับฝนตก ทางด้านพวกลักลอบตัดไม้ รีบวิ่งไปบอกนายพิเชษฐ์ ที่กำลังยืนคุมคนงานอยู่บริเวณโน้นให้ล่าถอยไปในสภาพที่เหนื่อยหอบว่า นายครับพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้บุกมาแล้วผมว่านายหนีไปก่อนดีกว่าเชิญทางนี้ครับ ไอ้บ้าเอ้ยโผล่มาอะไรตอนนี้วะเดี๋ยวพวกมึงตามไปฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้สาวมาถึงตัวกูเด็ดขาดเข้าใจใช่ไหม หลังจากที่พิเชษถูกลูกน้อง เชิญตัวออกไปขึ้นรถ ยังป่าทางด้านโน้นแล้ว เหล่านักชีววิทยา พากันแตกกระเจิงหนีกระสุนปืนเหมือนรังผึ้งที่แตกรัง ก้มหมอบหนีตายกันจ้าละวัน ตาโสเห็นท่าไม่ดีจึงตะโกนสั่งให้ไอ้น้อยเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนอื่นๆด้วยเสียงที่ดังว่า เฮ้ยไอ้น้อยคุ้มกันพวกเขาแล้วพาไปที่เนินเขาฝั่งนู้นเพื่อให้ตำรวจตระเวนชายแดนช่วยไป ครับตา ทุกคนมาทางนี้ครับ พี่ชัยกับเผือกรวมถึงนิกรได้ยินเสียงไอ้น้อยตะโกนเรียก พร้อมกับกวักมือมายังพวกเขาอยู่บริเวณหลังต้นไม้ ท่ามกลางกระสุนปืนสาดเข้ามาไม่หยุดหย่อน ราวกับฝนที่ตกลงมา พวกเขาทั้งสามจึงตัดสินใจวิ่งฝ่ากระสุน เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่กำลังยิงคุ้มกันอยู่เบื้องหน้า แต่ทว่าก็ไม่พ้นพี่ชายถูกกระสุนเจาะกะโหลกสุดนอนคว่ำต่อหน้านิกร ที่กำลังวิ่งอยู่ด้านหลังก่อนที่เผือกเพื่อนของเขาจะถูกยิงจนล้มลงนอนแน่นิ่ง นิกรที่เห็นเพื่อนทั้งสองโดนแบบนั้น จึงหยุดชะงักระหว่างทางในตอนนั้นเหมือนนิกรจะไม่รับรู้หรือได้ยินเสียงไอ้น้อย เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่พยายามเรียกเขาอยู่ จนสุดท้ายนิกรถูกคมกระสุนปืนของพวกลักลอบตัดไม้ ยิงจนพรุนไปทั่วร่าง ล้มลงนอนตายต่อหน้าไอ้น้อยและคนอื่นๆ ทางด้านน้ำใสกับมินตันที่กำลังจะหนี แต่หันไปเห็นพิเชษกำลังถูกพวกลักลอบตัดไม้ คุ้มกันพาไปยังป่าทางนู้น ก่อนที่เธอทั้งสองจะหันไปเห็นหัวหน้า และเพื่อนของตนถูกยิงตาย ทำให้มินตันกลัวน้ำใสจะตาย จึงจับมือแล้วพาวิ่งหนีท่ามกลางกระสุนปืน น้ำใสในตอนนั้น ทำได้แค่คว้าปืนของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ก่อนถูกมินตันเพื่อนรักของตน วิ่งลากเข้าไปในป่า ท่ามกลางความโอลหนวุ่นวาย ตาโสเห็นสองสาวกำลังวิ่งหนีเข้าไปในป่า แกจึงสั่งให้ไอ้น้อยผู้เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วยเสียงที่ดังกลางดงกระสุนปืนว่าเฮ้ยไอ้น้อยยิงสกัดให้ข้าด้วยข้าจะไปช่วยน้ำใสกับมินตันครับตา เมื่อตาโสวิ่งไปแล้วไอ้น้อยกับพวกที่เหลือต่างพากันยิงคุ้มกันตาโส แล้วยิงรักษาชีวิตลูกหาบ และของตนเองแต่ทว่าเมื่อยิงต่อต้านได้เพียงครู่เดียว แมกกาซีนสำรองที่เตรียมมาเหลือเพียงอันเดียว ทั้งสามคนจึงมองหน้ากัน พร้อมกับคิดหาวิธีเอาตัวรอด ท่ามกลางกระสุนปืนที่ยิงมาอย่างไม่ลดละ เอาไงต่อดีพี่น้อย ใครจะคิดว่าพาพวกนักชีววิทยาเข้าป่าครั้งนี้ต้องเจอกับพวกนี้ด้วยวะ ผมก็เตรียมมาแค่ไว้ยิงขู่สัตว์ไม่คิดว่าจะต้องมาสู้กับคนอย่างนี้ ตอนนี้เหลือเรา3 คนพวกลูกหาบก็โดนยิงตายแล้ว ผมว่าถอยเถอะพี่ผมเหลือกระสุนมากสุดเดี๋ยวยิงคุ้มกันให้โอเคเฮ้ยพวกเราถอย ทันทีที่พวกมันเห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ล่าถอยไปแล้วจึงรีบไปบอกหัวหน้าคนคุมงานว่าลูกพี่ครับพวกป่าไม้ถอยไปแล้วเอายังไงต่อดีครับ ตามไปฆ่าให้หมดสิวะ ดีนะที่พวกเองพาคุณพิเชษหนีไปได้เร็วไม่งั้นโดนด่ายับแน่ครับพี่ หัวหน้าของกลุ่มตัดไม้ รีบสั่งการให้ลูกน้องตามฆ่าให้หมดทุกคนเพื่อหวังปิดปากเจ้าหน้าที่ เหล่าชายฉกรรจ์เมื่อได้ยินคำสั่งของลูกพี่จึงแยกกันตามล่าแบ่งกำลังเป็นสองชุด ทั้งล่าสองสาวและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เสียงฝีเท้าไล่ตามมาติดๆสองสาวใส่ตีนผีหนีตายโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยมีตาโสวิ่งตามมาติดๆพร้อมทั้งช่วยยิงสกัดเหล่าชายฉกรรจ์ด้วยลูกซองคู่ใจ เสียงปืนยังคงดังต่อเนื่องสาดใส่ตาโสและกลุ่มเจ้าหน้าที่ป่าไม้อย่างไม่หยุดหย่อน กูจะเอาพวกมึงไปลงนรกเสียงชายฉกรรจ์หนึ่งในกลุ่มลักลอบตัดไม้ เอ่ยขึ้นผ่านเสียงลม สั่นประสาทในหูของตาโส ตาโสเมื่อได้ยินเช่นนั้น ความเก๋าและไม่เคยกลัวตายจึงตะโกนตอบกลับไปพร้อมท้าทายเหล่าทรชนว่า แน่จริงก็มาเอากูไปให้ได้สิวะ ขณะที่ตาโสกำลังยิงปะทะ กับพวกลักลอบตัดไม้อยู่นั้น เหลือบไปเห็นมินตันพาน้ำใสวิ่งไปยังป่าทรายดำ แกจึงพยายามตะโกนห้ามด้วยเสียงที่ดังว่า คุณมินตันคุณน้ำใส อย่าเข้าไปทางนั้นครับ แต่ทว่าเสียงของตาโสเบากว่ากระสุนปืนทำให้มินตันกับน้ำใสที่กำลังวิ่งหนีตาย ไม่ได้ยินนำซ้ำยังเข้าไปในป่าทรายดำต่อหน้าต่อตาตาโส ความที่ตาโสรักเอ็นดูหลานๆไม่อยากให้ทั้งสองสาวพบเจอกับอันตราย และรู้ถึงกิตติศัพท์ของป่าทรายดำถึงความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในนั้น แกจึงหันปากกระบอกปืนประเคนส่งกระสุนใส่พวกลักลอบตัดไม้ ก่อนอาศัยจังหวะที่พวกมันหลบกระสุนปืน ลุกวิ่งตามน้ำใสกับมินตัน เข้าไปยังป่าทรายดำหวังจะไปช่วยสองสาวให้ได้ เมื่อเสียงปืนสงบลง พวกลักลอบตัดไม้จึงเงยหน้ามอง เห็นตาโสกำลังวิ่งตามสองสาว เข้าไปในป่าทรายดำ จึงหันมาถามพวกกันเองว่า พวกมันเข้าป่าทรายดำไปแล้วตามต่อดีไหมวะ นายสั่งพวกเราว่ายังไงตามไปฆ่าให้หมดไม่ใช่หรือก็ต้องตามไปฆ่าให้หมดสิวะ ตามมาพวกเอง หนึ่งในกลุ่มลักลอบตัดไม้หลังได้ยินเพื่อนบอกต้องเข้าไปในนั้นก็เกิดอาการชะงักก่อนจะจับแขนเพื่อนขณะกำลังลุกวิ่งพูดด้วยอาการสั่นกลัวว่าแต่นั่นมันป่าอาถรรพ์นะเว้ย ชายฉกรรจ์ที่เป็นคนสั่ง หันมามองยังเพื่อนก่อนจะพูดพร้อมกับ เอ็งจะไม่เข้าไปก็ได้นะเว้ย แต่เลือกเอาว่าจะกลับไปถูกลูกพี่ฆ่าหรือจะเข้าไปในป่าอาถรรพ์หากฆ่ามันได้แล้วนำศพของพวกมันกลับออกมาได้ ก็จะได้รับความดีความชอบเลือกเอาละกัน เข้าก็เข้าวะเฮ้ยพวกเราตามไปฆ่ามันตามมา เหล่าชายฉกรรจ์ไม่ต่ำกว่า6คนรีบถือปืนวิ่งเข้าไปยังป่าทรายดำหวังตามฆ่าน้ำใสกับมินตันรวมถึงตาโส กลางป่าอาถรรพ์ที่อยู่เบื้องหน้า ขณะที่มินตันจับมือน้ำใส วิ่งหนีพวกลักลอบตัดไม้ ผ่านป่าอันเขียวขจี เข้ามาในเขตป่าทรายดำ เพียงวิ่งมาได้สักพัก ความเหนื่อยล้าบวกกับที่น้ำใสเห็นว่า ป่าตรงนี้มีความรกทึบ จึงพากันหลบบริเวณหลังก้อนหิน ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ ระหว่างที่กำลังพักอยู่นั้น น้ำใสจับปืนลูกซองที่ได้จากศพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไว้ข้างกาย หวังใช้มันประกาศสิทธิชีวิตศัตรูหากมีใครย่างกรายเข้ามาหาพวกเธอ ในขณะเดียวกันตาโสวิ่งเข้าป่าทรายดำได้เพียงไม่กี่ก้าว ก็ถูกพวกลักลอบตัดไม้ ใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่ขาซ้าย จนตาโสต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด รีบประคองตนเองให้หลบบริเวณหลังต้นไม้ เหล่าชายฉกรรจ์วิ่งถืออาวุธปืนไล่ยิงตามมาติดๆก่อนจะมาหยุดตรงต้นไม้ ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับตาโสเพียงไม่มากนัก เฮ้ยไอ้แกหากเอ็งบอกพวกข้าได้ ว่านางสองสาวอยู่ไหนหรือบอกให้นางสองคนนั้นออกมาได้ พวกข้าจะไว้ชีวิตแก <laughs> ขณะที่ตาโสได้ยินอย่างนั้น ก็ถึงกับกัดฟันทนเจ็บ ท่ามกลางเลือดที่ไหลนองเพราะกระสุนโดนเข้าเส้นเลือดใหญ่ ก่อนจะค่อยๆหน้ามืดหมดสติและจากไปในเวลาไม่นาน หลังจากกลุ่มชายฉกรรจ์พูดบอกตาโสไปได้สักพัก พร้อมกับพากันยิงเข้าใส่ต้นไม้ ที่ตาโสแอบอยู่อีก3 นัด แต่ก็ไม่เห็นว่าชายแก่ จะมีการตอบโต้กลับมา ทุกอย่างดูเงียบสงบ จนพวกมันถึงกับหันมามองหน้ากัน ทำไมมันเงียบแปลกหรือว่ามันตายแล้ววะ ชายฉกรรจ์พูดแล้วหันมาหาเพื่อน ก่อนจะสะกิดแล้วพูดเบาๆว่า เฮ้ยเอ็งไปดูดิเดี๋ยวยิงคุ้มกันให้ หนึ่งในกลุ่มชายฉกรรจ์ได้ยินอย่างนั้น จึงถือปืนออกจากที่ซ่อน ก่อนค่อยๆก้าวเท้ามุ่งตรงไปยังต้นไม้ ที่ตาโสใช้ซ่อนตัวอยู่ เพียงก้าวเท้ายังไม่ทันถึงตัว ในตาของมันเหลือบไปเห็นเลือด ไหลออกจากจุดที่ซ่อน มันจึงวิ่งเข้าไปดู พร้อมกับหันปากกระบอกปืน ชี้ไปยังร่างของตาโส ก่อนจะพบว่า ชายแก่ที่พวกมันล่านั้นเสียชีวิตไปแล้ว หลังชายฉกรรจ์มั่นใจแล้วว่าตาโสหรือชายแก่ผู้เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เสียชีวิตไปแล้วนั้น จึงลากศพออกมาแสดงให้เพื่อนๆมันดู ก่อนจะพูดตะโกนออกไปว่า มันตายแล้วโว้ยไปล่านางสองคนนั้นต่อเร็ว หลังพวกชายฉกรรจ์ได้ยินอย่างนั้น ก็พากันออกจากที่ซ่อน ก่อนจะพากันวิ่งถือปืน ผ่านศพของตาโสเข้าไปในป่าที่อยู่เบื้องหน้า เพื่อไปตามฆ่าสองสาวต่อ ทางด้านน้ำใสกับมินตัน ช่วยกันกวาดสายตามองไปยังรอบๆผืนป่า เพื่อป้องกันภัยอันตราย ทั้งจากพวกลักลอบตัดไม้ และสัตว์ป่าที่อาจเข้ามา เอาไงต่อน้ำใส ยังไม่รู้เลยมินตัน ตอนนี้ทำได้แค่หลบบริเวณนี้ ถ้าไม่มีใครตามมา ค่อยหาทางออกจากป่า เพื่อไปแจ้งตำรวจละกัน หลังน้ำใสเอ่ยบอกมินตันได้ไม่ถึงนาที ก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหลายนัด ทั้งสองสาวในเวลานี้ เกิดความกลัวจนต้องจับปืนขึ้นมา พร้อมทั้งพากันมองไปรอบๆผืนป่า เฝ้าระวังตัวกันอย่างรัดกุม หลังสิ้นเสียงปืนไปได้สักพัก น้ำใสเห็นว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว จึงหันมาบอกกับมินตัน พร้อมกับจับมือเพื่อนว่า ฉันว่าเรารีบหาทางออกจากป่านี้เถอะ ที่เราอยู่ไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่ งั้นนำเลยน้ำใส แต่จังหวะที่น้ำใสกำลังจะลุกเดินนั้น จู่ๆก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อพวกเธอเกิดได้ยินเสียงคนกำลังเดินตรงมาทางนี้ น้ำใสกับมินตันหันมามองหน้ากัน ก่อนที่น้ำใสจะค่อยๆย่อตัว นั่งลงข้างๆมินตัน พร้อมกับจับปืนลูกซอง หันปากกระบอกปืนไปยังต้นเสียง เพียงเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง กลุ่มลักลอบตัดไม้เดินมาหยุดกัน ห่างจากจุดที่มินตันกับน้ำใสกำลังซ่อนตัวไม่มากนัก น้ำใสกับมินตันมองเหล่าชายฉกรรจ์ผ่านพงหญ้า เพื่อเฝ้าสังเกตการจับตาความเคลื่อนไหวของพวกมันอยู่ตรงนี้ หลังจากพวกลักลอบตัดไม้ สอดสายสายตา ควานหาทั้งสองสาวอยู่ตามบริเวณนี้นั้น จู่ๆก็มีหนึ่งในชายฉกรรจ์เสนอความคิด ด้วยการพูดออกมาว่า เอ้ยข้าว่าหาแบบนี้ไม่ work ว่ะ แยกกันตามหาเถอะ เออก็ดี งั้นเองกับข้าไปทางนั้น ส่วนพวกเองสองคนไปทางนู่น แล้วค่อยกลับมารวมตัวกันตรงนี้ เออได้ น้ำใสที่เห็นว่า พวกลักลอบตัดไม้ เดินผ่านพวกเธอไปแล้ว และมั่นใจว่าปลอดภัย น้ำใสจึงหันมาบอกเพื่อนที่อยู่ข้างๆว่า ฉันว่าเรารีบออกจากตรงนี้เถอะมินตัน ก่อนที่พวกมันจะกลับมาเจอเรา งั้นเธอนำเลยน้ำใส เดี๋ยวฉันระวังหลังให้ มินตันบอกน้ำใส ก่อนจะพากันลุกจากที่ซ่อน หลังพวกเธอออกมาแล้ว พากันปัดฝุ่นและดอกหญ้าที่ติดตามลำตัวออก ก่อนจะพากันเดินสวนไปอีกทาง ระหว่างที่เดินอยู่นั้น จู่ๆมินตันก็พูดขึ้นมาว่า น้ำใส หา มีอะไรมินตัน ฉันขอโทษที่ดึงเธอแรง ก็เพราะตกใจที่เห็นคนตายต่อหน้า แล้วยิ่งเป็นเพื่อนของเรา มันยิ่งทำให้ฉันเสียใจจนเสียสติ ควบคุมตัวเองไม่อยู่ไปชั่วครู่ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน แค่เรารอดตายจากตรงนั้น หนีจากพวกนั้นมาได้ก็พอแล้วมินตัน แล้วนี่เราอยู่ที่ไหน ทำไมยิ่งเดิน ก็รู้สึกว่าป่าแถบนี้ไม่เหมือนกับป่าดิบชื้น ที่เราวิ่งผ่านมาเลย บรรยากาศดูวังเวงน่าขนลุก มองไปทางไหนก็มีแต่ป่ารกทึบ เถาวัลย์รกเลื้อยเกาะตามต้นไม้เกะกะทางเดินจริงๆ แถมอุณหภูมิที่นี่ยังเย็นยะเยือกอีก ฉันก็ไม่รู้หรอกมินตัน ตอนนี้ทำได้แค่เดินทางออกจากป่านี้ให้ได้แค่นั้น ตามมาเถอะ อย่าเพิ่งชวนคุยเลย เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ทางด้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ผู้หลบหนีจากพวกลักลอบตัดไม้ ได้วิ่งกลับไปยังหมู่บ้านทรายดำ ก่อนจะวิ่งไปยังบ้านผู้ใหญ่คำมอด เพื่อรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากวิ่งมาได้สักพัก ก็มาหยุดยังหน้าบ้าน ก่อนจะตะโกนเรียกผู้ใหญ่ว่า ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คำมอดที่กำลังเตรียมหญ้า อยู่หน้าคอกวัวบริเวณหลังบ้านตนเอง ได้ยินเสียงเรียกของชายฉกรรจ์คนหนึ่ง จึงเดินมาดูบริเวณหน้าบ้าน ก่อนจะพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หนึ่งในคนที่พานักสำรวจเข้าไปในป่า แต่ตอนนี้มาตะโกนที่หน้าบ้านเสียแล้ว มีอะไรหรือเปล่าเอง ไม่ได้ไปกับเหล่าชีววิทยาหรือ แต่เมื่อเช้าข้าเห็นเองก็ไปนี่หว่า ตกลงยังไง ชายฉกรรจ์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ วิ่งมาหยุดตรงหน้า พร้อมกับอาการที่เหนื่อยหอบ จนไม่มีแรงจะพูด เพียงทำได้แค่ยกมือเบรกคำถามของผู้ใหญ่ไว้ชั่วครู่ เพื่อให้ตนหายเหนื่อยซะก่อน พักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้ข้าไม่รีบ ต้องรีบแล้วผู้ใหญ่ เพราะเกิดเรื่องแล้วเสียงของเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกผู้ใหญ่คำมอดจนแกตกใจต้องถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องอะไรว่ามา แล้วเองไปทำอะไรมาเสื้อผ้าถึงได้เปรอะเปื้อนแบบนี้ คืองี้ ตอนที่พวกข้าพาเหล่านักสำรวจทางชีววิทยาเดินเข้าไปในป่านั้น ดันไปเจอกับพวกลักลอบตัดไม้ จนเกิดการยิงปะทะกัน แต่ระหว่างที่ปะทะกันอยู่นั้น ผู้หญิงหนึ่งในทีมสำรวจตกใจ ที่เห็นพวกตัวเองตายมั้ง เกิดวิ่งหนีเตลิดไปทางป่าสายดำ ลุงโสจึงสั่งให้พวกผมยิงสกัดไว้ หวังตามไปช่วยผู้หญิงทั้งสองคนนั้น จนป่านนี้ไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไงบ้าง โดยที่พวกมันบางส่วนมาไล่ล่าพวกผมทั้งสามคน แต่ระหว่างทางหนีมาที่นี่พวกผมถูกพวกลักลอบตัดไม้ดักยิงกลางทางเสียก่อนทำให้ผมรอดมาได้คนเดียว จึงรีบวิ่งมาบอกผู้ใหญ่ให้ตามคนไปช่วยนี่แหละ เวยเนย งั้นรีบไปแจ้งตำรวจเลยนะและขอกำลังเสริมมาด้วยส่วนข้าจะระดมชาวบ้านที่เป็นชายฉกรรจ์ออกช่วยตามหาอีกแรงเราจะปูพรมค้นหาทุกซอกทุกมุมของผืนป่าสายดำ และจับพวกลักลอบตัดไม้ด้วย ครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่รีบขี่มอเตอร์ไซค์โดยให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ซ้อนท้าย ไปยังลานหมู่บ้านเพื่อจะไปเอารถกระบะขับไปยังสถานีตำรวจตามที่ผู้ใหญ่คำมอดสั่ง ทางด้านผู้ใหญ่คำมอดต่างป่าวประกาศให้เหล่าชายฉกรรจ์ทั้งหมดที่มี มารวมตัวกันที่ลานหมู่บ้านว่า เฮ้ยเรื่องใหญ่แล้วพวกผู้ชายตามข้ามาช่วยพวกชีววิทยาเร็วใครมีปืนมีมีดเดินมายังลานหมู่บ้านเลยนะเร็วๆด้วยอย่าช้า ทั้งชาวบ้านที่เป็นหญิงคนแก่และเด็กต่างทราบข่าวต่างพากันมาขออาสาเข้าร่วมออกค้นหาและเก็บศพผู้เสียชีวิต ออกมาจากป่า แต่ทว่าผู้ใหญ่คำมอดต้องการแค่ชายฉกรรจ์ จึงบอกให้ผู้หญิงและเด็กเตรียมกับข้าวและรอฟังข่าวอยู่ที่นี่เท่านั้น ผู้ใหญ่คำมอดรวบรวมเหล่าชายฉกรรจ์ทั้งหมู่บ้าน มาได้เพียง15คน ที่พร้อมจะร่วมออกค้นหาในป่า ทุกคนเตรียมอาวุธกันมาไม่ว่าจะเป็นปืนผาหน้าไม้ ปืนลูกซองธนูพร้อมลูกธนู และอุปกรณ์การเกษตรต่างๆเพื่อไว้เคลียร์ทางระหว่างการค้นหา ไปกันเลยไหมครับผู้ใหญ่ ชายหนุ่มคนในหมู่บ้านถามขึ้นยังเดี๋ยวรอฝั่งตำรวจก่อน เมื่อผู้ใหญ่พูดจบรถตำรวจ3คันก็แล่นมาถึงหมู่บ้านพร้อมกำลังพลกว่า20นาย ที่นำโดยสารวัตรวิเชียร หัวหน้าสถานีตำรวจแห่งบ้านทรายดำ พากำลังพลมาร่วมกับชาวบ้าน เพื่อเดินเข้าป่า ออกตามช่วยสองสาวและจับพวกลักลอบตัดไม้ในครั้งนี้ด้วย ทั้งหมดกว่า30คน รีบพากันเดินเข้าสู่ป่า เพื่อตามช่วยตาโสและสองสาว พร้อมทั้งเก็บร่างผู้เสียชีวิต ก่อนจะมืดค่ำไปเสียก่อน ใช้เวลาเดินทางเกือบ5 ชั่วโมง ก็มาถึงจุดที่มีการปะทะ ภาพเบื้องหน้าของทุกคน เห็นเพียงป่าที่ถูกตัดเกรียน เต็มไปด้วยตอไม้ ที่มีเลื่อยยนต์ตกอยู่ข้างๆ มองไปยังขวา พบท่อนซุงถูกตัด วางเรียงกันเป็นกอง รวมไปถึงปลอกกระสุน ที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณผืนป่า อีกทั้งยังมีศพของผู้เสียชีวิต นอนตายอยู่บริเวณนั้น ทางผู้ใหญ่คำมอดจึงสั่งให้ชายในหมู่บ้าน ทำการเก็บร่างของผู้เสียชีวิต และให้คนหามกลับไปยังหมู่บ้านทรายดำ ก่อนจะพาสารวัตรวิเชียมุ่งหน้าไปยังป่าทรายดำ เมื่อพวกเขาตะโกนเรียก และปูพรมหาอยู่สักพัก จึงมาเจอกับร่างของตาโส นอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ภายใต้ดงหญ้า โดยมีรอยกระสุนปืนที่ขาซ้าย เราจะเข้าไปในป่าอาถรรพ์เลยไหมผู้ใหญ่ ผู้กำกับวิเชียถามผู้ใหญ่คำมอด ยังก่อนสารวัตรในป่าอาถรรพ์มีทั้งสัตว์ป่าดุร้ายและอาถรรพ์มากมาย เราต้องพร้อมทั้งอาวุธและกำลังกาย อีกอย่างใช่ว่าเข้าไปแล้วจะออกได้ง่ายๆ อย่างนั้นคนก็ไม่เรียกป่าอาถรรพ์แล้ว แต่ก็มีคนหนึ่งที่เข้าไปและได้รอดกลับมานั่นคือตาโสคนเดียวนั่นแหละ อีกอย่างวันนี้ใกล้ค่ำมืดแล้วด้วย พวกเราเดินทางกันมาตั้งไกล ต่างเมื่อยล้าปวดขากันมาก ผมว่าหาที่พักแถวนี้ดีกว่า แล้วพรุ่งนี้ค่อยลุยเข้าไปกันจะดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะให้ลูกบ้านก่อไฟ และทำอาหารเลี้ยงทุกคนเองครับ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ตำรวจอย่างพวกคุณเสียสละความสุขของตัวเอง มาช่วยชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกผม ไม่เป็นไรหรอกผู้ใหญ่คนกันเองทั้งนั้น